เรื่องเพิ่งมาทราบใช่ไหม
ใช่ครับ
มาทราบเมื่อไหร่ฮะ
มาวันที่14
14เหรอ
ครับผม
วันที่14แล้ววันนี้มา ก็เมื่อกี้คุยกับผู้กำกับนะวันนั้นตั้งแต่ทางผู้ปกครองมานะคะนั้นแจ้งความกับ แจ้งดิฉันโทรศัพท์แจ้งกับปลัดกทมแล้วว่าคืนวันนั้นเนี่ยผอ.ก็พาไปลงบันทึกประจำวันไว้นะ นะคะว่ามีการเขาไปลงว่ามีการ ข่มขืนกันในโรงเรียนนะในห้องน้ำแต่ว่าการที่แจ้งความอะไรเงี้ยยังไม่แน่ใจเพราะว่ายังไม่มีผู้ปกครองไป นี่เราก็สามารถที่เป็นผู้ปกครองได้ใช่ไหมก็เป็นพี่ชายแท้ๆเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มูลนิธิจะพาไปนะแล้วก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจนะเอางั้นนะคะ ซึ่ง เราก็ต้องแจ้งตำรวจด้วยนะว่ามีการ มอเตอร์ไซค์วนเวียนเมื่อคืนใช่ไหม ในหน้าบ้านของเรามอเตอร์ไซค์ของ